คลิปนี้จะมาสอนตั้งสถานะใน ไอ จี ใครที่มาส่อง ไอ จี เรานะครับ ก็จะเห็นสถานะที่เราได้ตั้งไว้ใน ไอ จี นะครับ ให้ใช้วิธีการตามนี้เลย ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของ ไอ จี ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดปุ่มตั้งสถานะตรงนี้เลย จากนั้นก็จะมีสถานะให้เราเลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังทำงานกำลังฉลอง ไม่ว่างมีความสุข หรือว่าเราจะมากำหนดสถานะเอง ข้างล่างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปและพิมพ์สถานะได้เลย เมื่อพิมพ์สถานะเสร็จนะครับ ก็มากดตรงนี้ จากนั้นก็เลือกอีโมจิที่เราต้องการจะขึ้นในสถานะ ไอ จี เลย โอเคครับ เมื่อเลือกอีโมจิและพิมพ์เสร็จแล้ว เราสามารถโพสต์ตรงนี้ได้เลย โอเค จากนั้นนะครับ สถานะที่เราโพสต์ไปก็จะไปอยู่บนหน้า ไอ จี ของเรานะครับ ในรูปแบบนี้ สถานะนี้นะครับจะมีเวลาแสดงผลอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับ สถานะนี้ก็จะหายไป เพื่อนๆนะครับ สามารถไปตั้งสถานะแบบง่ายๆได้เลยนะครับ และในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ ไม่มีปุ่มตั้งสถานะบนหน้าโปรไฟล์ ให้ลองใช้วิธีที่สองนะครับ ให้กดไปที่รูปไอคอนตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่ปุ่มแชทมุมขวาบนตรงนี้เลยครับ จากนั้นก็จะมีให้เราตั้งสถานะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เราสามารถกดเข้าไป และตั้งสถานะ ไอ จี ได้นะครับ อ่ะ เมื่อตั้งสถานะเสร็จก็กดโพสต์ตรงนี้ จากนั้นนะครับ สถานะก็จะกลับไปอยู่บนหน้าโปรไฟล์ที่เดียวกันเลย และถ้าเกิดกรณีที่เราอยากลบสถานะก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้กดไปที่สถานะบนหน้าโปรไฟล์ ไอ จี เลย เสร็จแล้วก็มากดกากบาทตรงนี้นะครับ จากนั้นกดล้างตรงนี้เลย และกดกากบาทนะครับ ก็จะเป็นวิธีการลบสถานะก่อนเวลากำหนดเนาะ โอเค และถ้าเกิดกรณีที่เพื่อนๆนะครับ ไม่มีตัวตั้งสถานะทั้งสองจุดเหมือนที่แนะนำไป ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ Play Store จากนั้นนะครับ ก็พิมพ์ ไอ จี ตรงค้นหาแอปและเกมเลย เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเมื่อเจอแอป ไอ จี แล้วนะครับ ก็ให้มากดอัปเดตตรงนี้ก่อน และเข้าไปใช้งานการตั้งสถานะ ไอ จี ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการตั้งสถานะ ไอ จี เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ